ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมกา วันนี้ก็มาตามต่อบรรยากาศที่ หลวงพี่นิรนามนะครับเนาะ เข้าก็มา เบิ่ง ว่า เลขที่ว่าอยู่ไหนี่แหละครับ ที่เพิ่นว่าเนาะอยู่ไห ที่ว่า หลวงพี่เพิ่น เห็นเป็นสี่โตเนาะ เห็นเป็นสี่โต แต่ว่า เจตูเพิ่นเห็นสามโต ก็บรรยากาศเป็นกันได้ครับเด้อ
โอเค
เจ้าเห็นเป็น75สิ
เห็นเป็น นี่เลขศูนย์แต่ว่าเลขห้าอยู่ทางใน อันนี้075แต่ก็บ่รู้ว่าตาเพิ่นสิเห็นตัวใด
มา เป็นคือเฮาบ่เนาะเจเนาะ
แม่นนั่นคน
เพิ่นที่ว่าเพิ่นเห็นสี่โตเจ้าเห็นสาม
เพิ่น เออปู่อันพระอาจารย์เราเห็นสี่ตัวแต่ก็บ่รู้ว่าเราเห็นตัวใดข่อยเห็นซ้ำนั่นล่ะ
อ่ะส่องเอานะคะ
แล้วว่าเราเห็นตัวเดียวกันกับข่อยซั่นบ่
จักแล้วล่ะ
บ่ข่อยเกิด ข่อยบ่รู้เด้อข่อยฮู้ซ้ำนั่นล่ะข่อยเห็นซ้ำนั่น
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นสี่โตแต่สิเห็นตัวใดแท้
เออเพิ่นบ่กล้า
เอาส่องกันชัดๆค่ะเมื่อวานนี้มันชุลมุน
ครับผม
เพิ่นบ่กล้าปล่อยเพิ่นมันมีแนวของแนวค่าอยู่
อืม
อืม
เขาเจ้ากำลังพากันแก่อยู่
ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิทำความสะอาดบ่เจ๊เตรียมงานเนาะเจ๊เนาะ
ทำความสะอาดเตรียมงานตัวมื้อนี้
ผมมาซองเบิ่ง
พี่น้องต้องไปทางไหน
ส่องดูกับเจ๊ตูหน่อยค่ะว่างมๆเศร้าๆอยู่หั่น
งุ่มๆเจ้าๆพี่น้องฮะเตียเพิ่นให้
โชคให้ลาภเด้
โชคให้ลาภ
อปู่เอ้ยลูกหลานผู้ขอมาติดตามรับชมรับฟัง
ครับผมก็ซองเบิ่งไปนำกันได้ครับเด้อ
มีโชคมีลาภ
โชคให้ลาภเพิ่น
เจ๊ ตาเจ๊เห็นเป็นตัวใดแท้
25นะคะท่านผู้ชม
เห็นนั่นเห็นหมองนี้เป็นนั่น เลขศูนย์กับเลขห้าแล้วก็ตัวนี้เป็นเลขเจ็ดหมองนี้เป็นเลขห้า แต่ว่าเห็นอยู่ตรงกันข้ามน่ะเป็นแปดเออเป็น558
โอ้โหชัดแจ๋วเลยค่ะทางนี้น่ะ
แม่นเลขห้าชัดชัดนี่ เลขห้าชัดคือหยังนี่
เลขหาชัดเลยเนาะเจ๊
งามแม่น มันก็สิ
ซองเอาเด้อท่านผู้ชม
เบิ่งเอาตาไผตามันนะลางคนก็เจ้าก็เห็นเป็นนั่น
แต่ว่า
อัน 65
กระถางธูปนาปูห้องนี่ชัดแจ๋ว มาปิดบ่บัง
บ่ปิดบ่บังเล่นบ่ เบิ่งเอา
กระถางธูปนา ปูเนาะค่ะเนาะเอาเมื่อเอาเด้อเป็นเพียงแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
575เนาะ
575
575
แต่ว่าก็มีศูนย์มาอ้อมเลขห้าอยู่นี่
แต่ว่ามีศูนย์บ่เจ๊
มีศูนย์พร้อม
ศูนย์อ้อมเลขห้าไว้แล้วเลขห้าอยู่ในกลางเลขศูนย์
อืม
นี่แหละมันเลยมาเป็นปริศนาให้เฮา
อีกอยู่
เพิ่นก็บ่ให้หมดให้เลี้ยงกันหลายสายแดงจึงครึ่งโลดก็
โอ
เลขห้าชัดๆเลย
้
อ
เลขืหางามงาม
ม
ครับเลขห้างามบ่
เลขหางามๆเนาะ
แม่น เลขหาเพิ่นงามงาม
บ่ฝันบ่หยังเนี่ยบ่เจ๊
โอ้ยฝันเห็นนั่น
ปูไปนิมิตนั่งบ่
เออ
จังใดยังค่อยฝันเห็นนั่น
บอกให้ฟังแหน่เป็นหยัง
เอาห้อง
ฝันเห็นนั่นดาราไหม
ว้าย
แม่สิได้เป็นดาราจะบ่ห้อง
อันนั้นอีหยังก็
เออ
อัน
ไปฝันเห็นเพิ่นจังใด
ฝันเห็นนั่น อันนั้นธงชัยเมกอินไตมางานวันที่25พะนะ
โอ
กับดาราสองมาอีกสองคนเป็นสามคน
้
ดาราสาม
เออดารามาสามคนแต่ว่าหูจักหนาตั้งแต่ธงชัยเมกอินไต มานั่งลี่อยู่เสาก็เลยว่าเอ้า
<laughs> เออ
เป็นหยังคือบ่อนเขาไปเปิดอันโตเปิดหยังให้งานแหน่เป็นดารา
เออ
บ่มักติดท่องหลังพระเพิ่นว่าจั่งซี้แหมื
อ ม
เพิ่นเว้าซ้ำนี่แหละ
มีสามคนแต่ว่าเจหูจักแต่ธงชัยแม่อินไต
แม่นหูจักแต่ธงชัยเมกอินไต
จักแต่พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดธงชัย
<laughs>
หูจักคักเพราะว่าอัน
เออ
บ่เคยฝันเห็นเล่าจักเทียแหม เล่า
เออ
เรามานั่งอยู่ทางหลังอันแล้วก็มีดาราอีกสองคนผู้ชายคือกันนั่งทางหน้า
โอ้มีผู้ชาย
แล้วนั่งซ้อนเขาแม่น
ผู้ชายทั้งสามคน
ผู้ชายทั้งสามคน
เป็นผู้ชายสามคน
อืม
บัดเนียนคนหลายหลายหุ่มเล่านะ
ครับผม
บ่แม่นหุ่มเล่าดอก หุ่มอยู่ในวัดนี่ล่ะแต่โตเล่านั่นนั่งลี่ก็เลยว่ามาลี่หยังอยู่นี่คือบ่ออกไปเปิดโตให้แหน่เป็นดาราใหญ่
อืม ครับผม
บ่มักติดท่องหลังพระเมื่อเพิ่นเว้านะเว้าภาษาอีสานซ้ำดิ
อื ม เออ
เออบ่ได้เว้าไทยดิ
เออ
เว้าภาษาอีสานปกๆเลย
ครับผม
ติดท่องหลังพระเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
แต่ว่าอยู่ในวัดนี่แหละที่
เว้า อยู่ในวัดเท่านี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นนั่น พระอาจารย์ก็ฝันเห็นเทพเห็นนางฟ้าแม่นั่นก็ฝันเห็นเทวดาเห็นเจ้าเห็นนั่น
ครับ อืม
บัดข่อยคือฝันเห็นดาราเหรอ
<laughs> เออ
คือเป็นแนวนั้น
ฝันไปสั่นเตี้ย
เออคือฝันบ่คือเพิ่น
เออ
จังใดคือบ่ฝันเห็นนั่น
เออ
เทวดาเห็นเทพคือเพิ่นคือไปฝันเห็นนั่น
เออ
อันธงชัยเมกอินไตวุ่น
<laughs> โอ
คือแม่นนั่นคือแม่นมักเพิ่นแห้งโพดบ่
้
เออ
แต่ว่าอัน
<laughs>
สำหรับ
เออ
ตัวเลขนะคิดว่าเพิ่นสิมันสิได้อยู่ดอกวันที่25
ต้องให้ก้อนบ่ได้บ่เจ้บ่มีก้อนเลยบ่ส่วนตัวบ่มีบ่
แต่ บ่มีส่วนตัวบ่มีเลยเพราะว่ามีแต่อยู่ในไหนี่ล่ะ
โอ้ที่เห็นนี่เตี้ย
เพราะว่าซองเห็น
จ้าเพราะว่า เป็น บ่ได้ฝันได้เป็นเลขแหมบ่คืองวดก่อนงวดก่อนนี่ยังว่าบ้าปากบ้าเว้า
โอ้ โอ้ แต่ละเมื่อเตี้ย
มีแต่ละเมอจำนั้น
อืมแม่นในคลิปก็มี
ละเมอก็บ่มา22 422เนาะก็ละมาอัน
เนาะ
จังได้ละว่า842ว่าซั่น
อืม
บังกับบังคัก แต่เทินให้ก็ตนาสิว่า822ไว้จังซั่นใครแน่พอได้ถือสองตัวเนี่ย
เออ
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 จังว่า อันละก็ฝันนั่นละ
อันนี้ฟันเมื่อคืนนี่บ่นี่
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ฟันเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม
เห็นดาราเนาะ
เออฝันเห็นดารา
ฟันเห็นดารา
ผู้ชายสามคน
มีชื่อเสียงโด่งดังบ่
ผู้ชาย จังว่าคิดว่าวัดนี่สิดังบ่คือจังใดซั่นเด้ คือ
อืม
แต่คือจังเงิน ฝันก่อนมือเลขสิออกหั่นเนาะ ความฝันพระอาจารย์เราก็ได้ถามอยู่ดอกว่าโยมแม่ฝันจังใดก็ได้เว้าสู่เราฟังอยู่ว่า เห็นผู้ชายสองคนย่างไปนี่ล่ะ เห็นแต่หลังเพิ่นไวๆก็เลยขี่รถพ่วงนำก้นเพิ่นว่าย่านเพิ่นเมื่อยสิไปรับเพิ่นไปเพิ่นเลี้ยวขวาบับไปเพิ่นบ่มีคนที่แปลนเติดไป กันเพิ่นเลี้ยวขวาไปเพิ่นเร่งนำก้นเพิ่นสิไปรับเพิ่น เพิ่นบ่เห็นเพิ่นจ้อยจังซี่นะเพิ่นมีแต่ทางแปลนเติดไปพ้อผู้เฒ่าใส่ชุดดำ 3-4 คน
อืม
อยู่เทิงภูสาส่ำนั่นล่ะ
เออ
ก็เลยคิดอยู่ดอกว่าเลขเข้าบ่ เลขเพิ่นสิเข้าบ่ซั่นนะ
หวดนี้สิมาแท้
แต่ แต่บัดที่เนียน เมื่อคืนนี่บ่ได้ฝันอัน หลายเด้เมื่อคืนนี่ ปู่เราเว้ากับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะเป็นความเชื่อ
ครับผม
เว้ากับปู่เพิ่นเมื่อคืนนี่
ส่วนบุคคลค่ะ
ผู้อยู่เฮียนอยู่ซ่านนั่นบ่
บ่ปู่นี่ล่ะ
โอ
เพิ่นไป้หาเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นไปหาอยู่
ก็สิได้มาแต่เช้าน่ะ
โอ้มื้อนี้เตี้ย
จ้ามาแต่ดึกเลยมาแต่เช้าเพิ่นว่า
อืม
อัน มอมนั่นเราบ่สำบาย
โอ้
มาก็แม่นอีหลีเราปวดหัวเราบ่ไข้แต่ว่าเราปวดหัว เพิ่นว่าจักสิเฮ็ด
โอ้เจ้าฝันเมื่อคืนนี้
บ่ได้ฝันอันนี้คือแบบจิต
โอ้เพิ่นมา
คือจังคุย จิตสัมผัสกันจังซี่นะ
ครับผม
อันฝันนั่นเว้าสู่ฟังแล้ว
อืมโอ้เดี๋ยวเป็นความจริง
คือมัน อันนี้คือจังจิตสัมผัสกันคือแบบว่าไปวัดคือว่ามอมเพิ่นบ่สำบายจังซี่นะ
มาฮอดเพิ่นก็บ่สำบายอีหลีเพิ่นก็ปวดหัว
แม่นมาฮอดเพิ่นก็บ่สำบายอีหลีคือ้
โอ
เพิ่นบอกมานั่นถามเพิ่นเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ว่ามันมีหลายอย่างหลายแนว หลาย หลายอย่างให้เพิ่นคิดคือแบบว่าเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดฟ้าวๆฟังๆจังซี่นะ
อืม
คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกแล้วว่าอย่าให้เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟังให้ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไป แต่บัดนี้มันฟ้าวมันฟังหลายคือเดี๋ยวนี้อั่นไทยสายบุญไทยหมู่เจ้าน่ะพวก FC หมู่เจ้านี่เพิ่นสับสน
ครับ
อืม
ว่า
ว่าหนึ่งมื้องานน่ะมันมื้อใดกันแน่
อืม
วันที่27 25มันคือใกล้กันแท้เขาเจ้า
อืม
บัดนี้เลขก็แฮงบ่ถูกสิได้เงินใช้ไปเฮ็ดบุญแม่นบ่
อืม
FC ไทยเขาจะไทยหมู่เจ้าน่ะ
ครับผม
เออถ้าเกิดเลขถูกน่ะมันบ่ได้ว่าดีแต่ว่าอันนี้
อืม
เลขบ่ถูกแล้วบัดที่เนียนสิไปเอาเงินใช้ไปเฮ็ดบุญงานคือจ่อกันแท้เพิ่นว่า
เอ ออยากร่วมบุญเขาเพิ่นอยากร่วมบุญนำ
เพิ่นอยากร่วมบุญอยู่แต่ว่าก็ให้เวลาเพิ่นหาเงินแหน่คือจังความคิดของเพิ่นจังซี่นะ
อืม
บัดนี้สิมาบอกมื้อบุญเพิ่นแท้ๆน่ะคือสู่ไอ้บวงสรวงใหญ่นี่เป็นวันที่ 25วันที่25นี่คือบวงสรวงปูตาเดียวเฮานี่แหละปูตาทิพย์เนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
แล้ววันที่27น่ะเพิ่นสิแห่ปูกุดแห่เข้ามา แต่พระอาจารย์น่ะสิรับไว้แต่เจ้าภาพเพิ่นสิบวงสรวงอันนั้นก็เรื่องของเพิ่น
เอออันนี้คือของเพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดของเพิ่นต่างหากดอก
แม่น จ้าแต่ว่าอันนี้ก็คือวันที่25นี่สิเป็นงานบวงสรวงของ
ครับผม
ปูตาเดียวปูเจ้าบ้านเพิ่น
เออทางของทางวัด
ของทางวัด
เนาะ
จ้า แล้วบัดที่นี่แต่ว่าปูกุดแห่นี่เพิ่นสิให้เปิดเนตรเพิ่นน่ะวันที่31 คือ
อ๋อ
อืม
วันพุธ
แห่เข้ามาซื่อๆ
แห่เข้ามาซื่อๆแต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นสิบวงสรวงกับเลี้ยงของเพิ่น
อ๋อมือ
โอ
อ๋อ
แต่ว่าเปิดเนตรเพิ่นนี่ก็คือวันที่31
้
อืม
โอ
อันนี้ก็คือเว้าสู่กันฟัง
้ ครับผม
เนี่ยค่ะชัดเจนค่ะ
เพราะว่าแม่นเฮาต้องชัดเจนคือจังแบบว่า เกกินดาเล่าอันจะแห่เขามาแล้วเราจะบวงสรวงอันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นก็คือว่าคือศรัทธาของเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดให้
ครับผมก็
เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ
แม่นเพิ่นโชคเพิ่นหมานแต่ว่า
อืม
FC กับคือจังไทยตุข่อยยังสิบ่ได้โชคคือเพิ่นดิบัดเนี่ย
เออ
มันสิมาเฮ็ดต่อกันมื้ออื่นมื้อฮื้อก็แม่นงานอีกแล้วข่อยสิไปจังใดจังสินะเขาเจ้าสับสน
<laughs> เอา
ค่ะ
ปู่ว่าน่ะ
ที่แน่ๆก็
ปู่เลยว่าไปบอกเพิ่นแน่ที่แน่ๆก็คือว่างานน่ะ
เออ
งานวันที่25นี่ก็คือเปิดปู่ตาเดียวเฮานี่ละ
อืม
ครับผม
สถานที่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะเปิดตรงนี้ค่ะ
เปิดภูมิเปิดภูมิเปิดน่ะจ้า
อ่าด้านหลัง
คือเพิ่นสิแห่ตอนเช้าเพิ่นสิบวงสรวงตอนเช้า
จ้ะ
แล้วก็ช่วงบ่ายมากก็สิแห่ปู่เขามาแล้วก็สิเปิดเนตร
ครับ
เปิดเนตรเพิ่นแล้วบัดที่นี่ก็ แล้วอีหยังล่ะ
โอ
โอ้นึกว่ามี
ก็
้
โทรศัพท์
แล้วก็คือปู่ตาเดียวนี่สิแล้วภายในมือเดียว
โอ้ครับผม
จ้า
หมายถึงว่าจะเปิด เนตรพร้อมวัน
เปิดเนตรพร้อมวันที่25
ที่ 25 ทั้งเช้ากลางวันแล้วก็บ่าย
อืม
แมน
โอ้ค่ะ
เศร้า ภายในมือเดียวคือเพิ่นสิให้แล้วหมดแต่ว่าบัดที่นี่อันเกกินดาเพิ่นนั่นโชคเพิ่นหมานเนาะ
แม่นๆค่ะเพิ่นมาเพิ่
อืม
เข้าเจ้าโชคเข้าเจ้าหมานเข้าเจ้าก็สิแห่มาเข้าเจ้าก็สินั่นอันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่น
นมัน
ของเพิ่นครับงานเพิ่นของเพิ่นบ่ได้เกี่ยวกับ
จ้าเพราะ แมน บ่
ทางนี้
แม่นว่าบ่ได้เกี่ยวมันก็เกี่ยวกันไปหมดล่ะทั้งของเพิ่นทั้งของเฮา
บ่
ค่ะ
แต่ว่า FC นะผู้บ่ถือเลขก็อยากมาร่วมบุญ
โอ
แต่ว่าหังบ่จักสิมาจังใดอันเงินทำบุญมันบ่ยากดอกแม่นบ่เข้าเจ้าว่า
้
แต่ว่าอันเงินค่ารถกับค่ายาค่ากินนี่นะนี่ละเรื่องของเรื่องเพิ่นเลยว่าสิให้ไปวันที่25หรือวันที่
<laughs> เออ โอ้พระเจ้าบ่
อ๋
27
ขอ
อ
ไทย FC หมู่เจ้าว่าแม่นบ่
ไป
อืม
บัดนี้ก็
อืม
ให้เพิ่นพากันพิจารณาเอาว่าวันที่25นี่ปู่ตาเดียว
ครับ
ปู่ตาทิพย์แต่ว่าวันที่27นี่เพิ่นสิแห่เข้ามาแล้วเฮาก็รับเอาแต่มื้อเปิดเนตรเพิ่นวันที่31 เปิดเนตรเพิ่นแล้วแล้วบัดที่นี่เฮาก็อาจสิได้โชคจาก หลวงพี่เพิ่นนำ
ครับผม
จ้านั่นละแต่ว่าอันที่เลขตัวเลขออกไปอัน25อีหยังนั่นก็คือหมู่ตุ
ซอง
เฮา
ข่อยเห็นอยู่ในอัน
เฮาเห็นอันกันเฮา
อยู่
พากัน
ซ้อม
หมู่ตุข่อยเห็นกันซื่อๆดอกบ่แม่นเลขเพิ่น
พากันซองเอาพากันซองเบิ่งเอา
อืม
แต่ว่าเลขน่ะเพิ่นบอกอัน ไอ้อันหลวงพี่ไว้แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าขันเกจินดาเพิ่นมาปล่อยออกเป็นโตเดียวกันน่ะหลวงพี่แล้วก็บ่มีสิทธิ์ปล่อยก็แล้วแต่เขาเจ้าสิคุยกันหม่องหัน
อืม
คือเพิ่นเว้ามาจังซี่ข่อยก็เว้าตามเพิ่น ข่อยก็บอกหมู่เจ้าพวก FC หมู่เจ้าเพราะว่าเพิ่นบ่ถือเลข
เอาฟังอยู่นี่เป็นตัวเดียวกันครับบ่
บ่รู้แต่ว่าคันเป็นโตเดียวกันนี่ก็คือได้ปล่อยผู้เดียวคันเจ
แม่
อ๋อ
กินดาปล่อยไปแล้วก็คือเจกินดาปล่อยไป พา
อ๋อ
ขาดแคลนหยังแน่
แนว
อย่างพระอาจารย์เพิ่นว่าอยู่หมู่บ้านนี่เจ๊
แม่นแนวต้องการอยากได้อยู่เดี๋ยวนี้คืออาหารการกินล่ะมีแต่ตำบักหุ่งแม่พี่น้อง
บอกแม่ครัวด้วย ค่ะเอาฟังเบิ่งเด้อ
<laughs>
จักผู้เพิ่นมาซอยงานก็จัก
พี่น้อง
เออ
สิให้เพิ่นกินนี่หยังจังซี่นะเพราะว่า
เออ
ก็คือเว้าง่ายๆก็คือวัดนี่ก็ซ้ำนับหนึ่งใหม่นั่นล่ะ
ครับผม
นับหนึ่งขึ้นมาใหม่ แล้วบัดที่นี่ก็ส่วนมากก็ที่ได้ ทำบุญอยู่นี่ก็ย้อนพี่ย้อนน้องสายบุญเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ย้อน FC หมู่เจ้านี่ล่ะ ที่สิได้ทำบุญอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าที่อยากได้อยู่เดี๋ยวนี้ก็คือแนวอยากแนวกินแต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็มีสายบุญผู้หนึ่งเพิ่นติดต่อมาว่าให้เฮ็ดโรงทานไปให้ สองมื้อคือว่าวันที่23กับวันที่24ให้เฮ็ดขนมจีน
โอ
เพิ่นก็โอ้นเงินมาให้แล้ว
โอ้ครับผม
โอนมาผ่านเกตูจะเฮ็ดให้เพิ่
สาธุ
โอ
นว่าให้เกตูเฮ็ดให้ก็เลยสิเฮ็ด้มามื้ออื่น
้ โอ
ว่ามื้ออื่นนี่บ่ค่ะมีโรงทานขนมจีน
เฮ็ดมาต้อนรับแขกไปไทยมาเนาะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นกับวันที่
อัน มื้ออื่นวันที่23นี่จ้าคือคุณปทุมเอ้ยปนอม
23 คุณประนอมค่ะ
ปนอมอุ่นเรือน
อุ่นเรือนค่ะ
ครับผม
จ้าคือโรงทานขนมจีนเพิ่นสิเฮ็ด
แอดมินอนุโมทนาสาธุ
สองมื้อวันที่ 25น่ะโรงทานหลายเพิ่นว่า
ครับผม โอ้
ก็เลยว่า
อืม
เบิ่งเอาพิจารณาเอาพี่น้องกันทุนบ่หลายก็ส่งใจมา
ครับ
มันไปมายากแต่ว่าคันได้เราก็จังค่อยมาหาเพิ่นก็ได้ดอก
อืม
ติดตามทางช่องเขาเจ้า
ครับผม
แต่อันคันอยากได้โตดีนก็บ่แน่เด้อวันที่25ก็มาโลดสิพาลูกไห
<laughs>
<laughs> อันนี้เรื่องอันเป็นความเสียส่วนบุคคลนะลูกไหนี่เนาะ
เออ เออ เออเออ
<laughs> รูปไหรูปไหนี่ว่าบ่แมันธรรมดาเด้ <laughs>
<laughs> อ๋อ
หาเทียได้
ครับผมเออตามนั้นเนาะครับเนาะ
ตามนั่นล่ะบอกบุญก็บอกนะนั่นก็คันเอาแท้ๆก็ไปถามพอวิไสเพิ่นเบิ่ง
สำหรับ ครับผม อืม
ว่ามือได้
เออ
ข่อยก็สับสนพ่อข่อยคือกัน
เออครับ
ไอ้เพิ่นไม่รู้เจ๊
อันเจ้าภาพขนมจีนมื้ออื่นกับมื้อฮื้อนี่ชื่อว่า
ครับ
คุณประนอม
ครับ
อุ่นเรียน
สาธุนำค่ะ
สาธุนำเพิ่น คือเพิ่นว่าเพิ่นอยากอันซอยหมู่ที่เขาเจ้ามาซอยงาน
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าบ่มีอีหยัง มีแต่ตำบักหุ่งคนลนเพิ่นว่า
ผู้มาร่วมงานเพิ่นก็ธรรมดาเนาะ ต้องมีอะไรอยู่
ผู้ที่เพิ่นมาซอยงานจังซี่ล่ะ มาทำความสะอาดมาหยังจังซี่ เพิ่นบ่มีแนวกิน
ครับผม
เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ด แต่ว่าคันผู้ใดอันบ่มีเวลาบ่มีหยังอยากอันเฮ็ดโรงทานโรงหยังก็ติดต่อมาโลด ก็เดี๋ยวสิอันเอามาตั้งไว้ให้หมู่เขาเจ้ามาทำความสะอาดมาเฮ็ดนี่ก็กิน เขาเจ้าก็ มันก็คือว่าน่ะเนาะ มันวัดป่าเนาะ
ครับผม
นับหนึ่งใหม่
ครับผม เอา
จังใดก็มื้อวันที่ 25 จังค่อยพ้อกันอีกเฮา
ครับผม ตามนั้นนะครับเนาะ
ตามนั้นละ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณเจ๊ตู่
ขอบคุณมากๆ เจ๊ตู่พารวยจะพารวย พารวยดีล่ะ
ผู้ใดอยากลืมตัวนี้ ลืมประชาสัมพันธ์ช่อง ผู้ใดอยากเห็น